ค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนฟิสิกส์กับครูต้อยอีกตามเคยนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะคะ เนื่องจากว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนววิถีโค้งซึ่งมีทั้งในแนวราบและก็แนวดิ่ง ในแนวราบนะคะ sx จะเท่ากับ uxt ux เท่ากับ vx เท่ากับ u cos theta หรือว่า uy เท่ากับ u sin theta นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูสมการในแนวดิ่งบ้างนะคะ สมการในแนวดิ่ง vx เท่ากับ uy บวกลบ gt sy เท่ากับ uyt บวกลบ1ส่วน2 gt กำลัง2 vy กำลัง2เท่ากับ uy กำลัง2บวกลบ gt ค่ะ ตัวนี้เราสามารถหาความเร็วในขณะใดๆ แล้วก็หาการกระจัดในขณะใดๆได้ สมการตามนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์แบบเต็มใบหรือว่าแบบพาราโบลาตัวนี้นะคะ สมการการหาเวลาจะหาจาก t เท่ากับ 2u sin เซตาส่วน g การหาการกระจัดมี 2 แนวก็คือแนวแกน x และแนวแกน y แนวแกน y คือ h เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2เซตาส่วนด้วย 2g และในแนวแกน x sx เท่ากับ u กำลัง2 sin 2เซตาส่วน g กรณีที่มันจะขึ้นไปได้สูงสุดก็คือมุมที่เกิดขึ้นจะเป็นมุม 90 องศา ส่วนกรณีที่จะไปได้ไกลสุดในกรณีของ sx ก็คือมุมที่ยิงก็คือจะต้องเป็นมุม 45 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูโจทย์กันนะคะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้ที่กำหนดให้มี u เท่ากับ 25 เมตรต่อวินาที มีเซตาเท่ากับ 37 องศา ถามหา t เท่ากับเท่าไหร่แน่นอนค่ะ สูตรที่ใช้จะใช้ t เท่ากับ 2u sin เซตาส่วนด้วย g แล้วก็แทนนะคะ แทน u ด้วย 25 sin 37 องศาหารด้วย 10 นะคะ ตัวนี้คำนวณออกมานะคะ จะได้เท่ากับ 3 วินาทีนั่นเองค่ะ ดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อนี้กำหนด u เท่ากับ 25 เมตรต่อวินาที เซตาเท่ากับ 53 องศา หา h เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง h เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2เซตาส่วนด้วย 2g u นะคะ แทนด้วย 25 ส่วน sin 53 องศามีค่าเท่ากับ 0.8 คำนวณออกมาจะได้ h เท่ากับ 20 เมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ โจทย์ข้อต่อไปที่กำหนดให้ u เท่ากับ 15 เมตรต่อวินาที เซตาเท่ากับ 37 องศา sx เท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนค่ะ sx เท่ากับ u กำลัง2 sin 2เซตาส่วนด้วย g ตัวนี้นะคะ sin เซตาจะเห็นว่าเป็นมุม 37 องศา2คูณ37 นะคะ ก็คือ74 องศานั่นเอง ค่า sin 74 ก็คือ 0.96 แทนค่าคำนวณออกมานะคะ จะได้ sx เท่ากับ 21.6 เมตรค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อนี้กำหนดให้ t เท่ากับ 6 วินาที เซตาที่ใช้นะคะ เขาบอกว่าขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร ก็คือต้องใช้เซตาเท่ากับ 90 องศา แล้วก็ถามหาค่ะว่า h เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร ซึ่งเราจะใช้สมการในการหา h คือ h เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2เซตาส่วนด้วย 2g แต่ว่าในข้อนี้ไม่ได้กำหนด u มาให้ เราจะต้องหา u ก่อนนะคะ จาก t เท่ากับ 2u sin เซตาส่วนด้วย g นะคะ แล้วก็แทนค่าในสมการนะคะคำนวณออกมาจะได้ค่า u เท่ากับ 60 นะคะ หาร 2 คือเท่ากับ 30 เมตรต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแทนค่าหา h กันนะคะ เมื่อเราแทนค่าหา h นะคะคำนวณออกมา ไซน์ 90 องศามีค่าเท่ากับ 1 30 กำลัง2คือ 900 หารกันออกมานะคะ จะได้ 900 คูณ 1 ก็คือ 900 หารด้วย 20 จะได้ค่า h เท่ากับ 45 เมตรนั่นเองค่ะ
เราก็มาดูโจทย์ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อนี้กำหนดมาให้คือ u เท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที เขาบอกว่าขว้างไปได้ไกลสุดกี่เมตร ไกลสุดก็คือมุมที่ใช้นะคะ จะเป็น 45 องศา ถามหา sx เท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนค่ะ sx เท่ากับ u กำลัง2 sin 2เซตาส่วนด้วย g เราก็แทนค่าลงไปในสมการเลยค่ะ sin 2เซตาก็คือ 2 คูณกับมุม 45 องศาก็จะเป็น 90 sin 90 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ 20 กำลัง2ได้ 400 คูณ 1 หาร 10 ก็คือได้ 40 เมตรค่ะ ค่ะมาดูโจทย์ในข้อนี้เขาบอกว่าเตะบอลได้ไกลที่สุด 80 เมตร แสดงว่ามุมที่ใช้ก็คือมุม 45 องศานะคะ sx เท่ากับ 80 เมตร ถามหา h เท่ากับเท่าไหร่ เพราะว่าถามว่าขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร โดยหา u ก่อนนะคะ จาก sx เท่ากับ u กำลัง2 sin 2เซตาส่วน g เมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วนะคะ sin 2 45 ก็คือ sin 90 องศาคือ 1 ได้ u เท่ากับรากที่ 2 ของ 800 เมตรต่อวินาทีค่ะ ต่อไปเราจะมาแทนค่าหา h กันนะคะ จาก h เท่ากับ u กำลัง2 sin กำลัง2เซตาส่วนด้วย 2g เราแทน u ด้วยรากที่ 2 ของ 800 ยกกำลัง2นะคะ ตัวนี้รากที่ 2 ของ 800 กำลัง2ก็คือจะได้เท่ากับ 800 นั่นเอง sin กำลัง2 45 ก็คือ sin 45 องศามีค่าเท่ากับรูท2ส่วน2ยกกำลัง2ถอดออกมานะคะ ยกกำลัง2แล้วจะได้2ส่วน4 800คูณ2ส่วน4หาร 20 จะได้ 400 หาร 20 เท่ากับ 20 เมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ ในคลิปนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ฝากนักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจและมีสติในการใช้ชีวิตเสมอนะคะ สู้ๆค่ะ